สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม 2560 เริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา 14:15 น.ครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีครับถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7คู่ที่1เปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์วายุเพชรเกียรติเพชรพบทางด้านเพชรดาวรุ่งเกียรติวิทยาพิกัด108 ปอนด์คู่ที่2คู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างใจเพชรศักดิ์บุรีรัมย์พบทางด้านตะเภาทองสิงห์มาวินพิกัด126 ปอนด์คู่ที่3รองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเผด็จศึกช.พัชรพลพบทางด้านวันมีโชคศักดิ์บุรีรัมย์พิกัด118 ปอนด์คู่ที่4คู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบทางด้านมงคลชัยเพชรเกียรติเพชรจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 126.5 ปอนด์หรือว่าพิกัด 126 ปอนด์ครึ่งเป็นคู่ที่4คู่เอกนำรายการคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ คู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านศักดิ์วายุเพชรเกียรติเพชร พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเพชรดาวรุ่งเกียรติวิทยาจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์เป็นคู่ที่1คู่เปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านศักดิ์วายุเพชรเกียรติเพชรครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงครับหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมตัวดี หมัดศอกรุนแรงครับวงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับบูดุดันครับแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนให้กับเสาเฉลียงสอแสงพระนาเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2559 ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนตะขาบเพชรเพชร ภาวินีเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 มงคลเพชรปอมงคลทรัพย์เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2560 ที่ช่อง7สี มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเพชรดาวรุ่งเกียรติวิทยาเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยหมัดศอกรุนแรงอาวุธครบเครื่องครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับมีวินาทีทองอาวุธหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับประเภทบู๊สู้เปิดเกมครับเตะต่อยรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นครับไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีสู้บู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับมีฮึดมีสู้ตลอดฟอร์มหลังมีชนะคะแนนไฟแรงจิมมี่ไฟแรงครับเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2560 ที่เวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรี แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 เข็มพระบรัญชัย เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนครับให้กับไฟแรงจิมมี่ไฟแรง เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับ คู่ค้ำของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านใจเพชรศักดิ์บุรีรัมย์พบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านตะเภาทองสิงห์มาวินครับ จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ครับ เป็นคู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 ครับ คู่ค้ำของรายการมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับ ก็เป็นทางด้านใจเพชรศักดิ์บุรีรัมย์เป็นมวยประเภทครับ จังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกแม่นยำรุนแรง วงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับ จังหวะฝีมือดีอะเหลี่ยมวงในหักลงมาแทงหักลงมาเสียบเก่งมีลูกยัดไส้แรงครับ ประเภทเสียดสีท้ายๆแข็งแกร่งแข็งแรงครับ การยืนระยะมั่นคง จังหวะเตะต่อยรุนแรงครับ หมัดศอกคม หลักเหลี่ยมตัวดีครับ ชกฉลาดเข่าในเหนียวแน่นนะครับ เสียดสีท้ายๆการยืนระยะถือว่ามั่นคงแข็งแรงฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนให้กับโอโรโนดวงใจพ่อเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2560 ที่จังหวัดสุรินทร์แพ้คะแนนสแตมทองปอเพชรไข่แก้วเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2560 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครั้งสุดท้ายครับไปเอาชนะคะแนนแสงสว่างเกษมหัวใสเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวิน เป็นมวยประเภทครับ จังหวะเตะต่อยเปิดเกมครับ อาวุธครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกคมครับ เข่าในเหนียวแน่น ประเภทไม่สนเชิงไม่สนเหลี่ยมครับ เตะต่อยหนักแรงบู๊ดุดันครับ จังหวะเตะขาต่อยหมัดรุนแรง อาวุธครบเครื่องครับ เข่าในเหนียวแน่นไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดัน มีฮึดมีสู้ตลอดครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเสียดสีท้ายๆการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับ ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนให้กับเพชรชมพูพราวฝันรีสอร์ทเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2560 ที่ช่อง7สี ชนะคะแนนเพชรชมพูพราวฝันรีสอร์ทเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2560 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับจงอังดำสิทธิ์หนุ่มน้อยเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับ รองคู่เอกของรายการ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านพระเด็จศึกชอพัชรพล พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ ก็เป็นทางด้านวันมีโชคศักดิ์บุรีรัมย์จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์เป็นคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านพระเด็จศึกช.พัชรพล เป็นมวยประเภทเปิดเกมครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกคมครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกประเภทหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีสู้ครับบูดุดันครับเสียดสีท้ายๆการยืนระยะมั่นคงครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับประเภทกล้าแลกกล้าออกอาวุธครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเฉียบขาดป.พงสว่างเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2559 ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2559 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนเพชรสายฟ้าสิทธิ์นำขบวนเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านวันมีโชคศักดิ์บุรีรัมย์เป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับ เตะต่อยหมัดศอกรุนแรงอาวุธครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมตัวดีเชิงชกฉลาด วงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบครับ ปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับหมัดศอกคมระยะประชิดเนี่ยมีศอกเสริม อันตรายครับหลักเหลี่ยมตัวดีเสียดสีท้ายๆนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนศักดิ์อุบลสิทธิ์1จันทการเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2560 ที่เวทีมวยอตก 3 จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนค้างขาวแดงหัวลงน้ำแข็งเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2560 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งสุดท้ายครับไปเสมอกับทางด้านซุปเปอร์เจ๋งปอพิณพัฒน์เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2560 ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านมงคลชัยเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าเดิมๆก็เป็นเจ้ามงคลชัยควายทองยิมจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ครึ่งเป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นมวยประเภทครับรูปร่างช่วงชกดีจังหวะฝีมือจัดนะครับหลักเหลี่ยมตัวดีจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับต้นหมัดศอกซ้ายอันตราย เชิงชกฉลาดครับ หมัดศอกคมอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมตัวดีครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบ ระยะประชิดมีหมัดศอกเสริมมีหมัดศอก สลับนะครับ เข่าในไล่แขนนะครับขวางค้ำดันแทงสู้นะครับพื้นในประเภทเป็นมวยฝีมือดีนะครับอาวุธหลากหลายเป็นมวยถนัดซ้ายครับเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกคมครับมีเหลี่ยมตัวช่วยนะครับถือว่าชกฉลาดอาวุธต้นๆนี่หวังผลได้นะครับหมัดศอกอันตรายหน้าเสือดีด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนให้กับตีโต้หอยหวานโภชนาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีเสมอเพชรวสรอันสุขุมวิทเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2560 ที่ราชดำเนินครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนฉลามพระรันชัยเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านมงคลชัยเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่ามงคลชัยควายทองยิม <coughs> ตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยประเภทเก๋าเกมเปิดเกมนะครับเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกคมอาวุธครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่นครับไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีครับบูสู้ดีชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี่ดีกว่านะครับแต่ว่า หยุดหายไปนานนะครับกลับมาหายใจไว้นะครับไฟที่แล้วเนี่ยนะครับด้วยการเอาชนะคะแนนเจ้าแสนเก่งลงไปขาดลอยนะครับต้องดูที่สภาพร่างกายด้วยว่าเข้าที่เข้าทางหรือยังนะครับเสียดสีท้ายๆเป็นมวยประเภทปอดใหญ่ปลายแรงอ่ะเข่าในเหนียวแน่นหมัดศอกอันตรายครับ โดยเฉพาะศอกเนี่ยถือว่าออกได้แม่นยำรุนแรงเตะต่อย นะครับหนักแรงทุกลูกอาวุธประเภทเก๋าเกมเข่าในอาชีพครับหน้าเสือดี3ฟอร์มหลังชนะคะแนนประกายเพชรนิติสมุยเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ที่เวทีมวยอตก 3 จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนให้กับเพชรวสรอันสุขุมวิทเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2560 ที่ราชดำเนินครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนแสนเก่งเกร็กคูยิมเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ